ที่สุดของ Toyota Land Cruiser 250 ต้อง ZX First Edition สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับซารี่ TPM Motor ค่ะ และวันนี้อยู่กับที่สุดของ Toyota Land Cruiser 250 นั่นก็คือรุ่น ZX First Edition แน่นอน ถ้าอยากจะเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่องบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ ซาจะพาไปดูค่ะว่า ZX นั้นเขามีความพิเศษกว่ารุ่นรองท็อปหรือรุ่นเริ่มต้นยังไง ไปดูกันได้เลย เอาละค่ะ มาเริ่มต้นกันได้เลยสำหรับตัวรุ่น First Edition ใครๆที่ดูมาแล้วต่างทราบกันแน่นอนว่ารุ่นนี้จะเป็นลักษณะของไฟดวงกลม แต่ความพิเศษของไฟลักษณะแบบนี้คือเป็นไฟแบบ cellular LED ซึ่งมาพร้อมกับ auto headlight ที่จะปรับรัศมีวงเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเอง จะต่างกับรุ่นอื่นๆที่เป็นแค่ไฟแบบ Full LED นะคะ นอกจากไฟที่เป็นลักษณะพิเศษของรุ่นนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวสีที่เป็นสี Sand Light Grey ที่มาพร้อมกับตัวลักษณะของ two-tone ตัดหลังคาสีขาวนั่นเอง และนอกจากนี้ในส่วนของชุดกันชนต่างๆนะคะ เขาออกแบบมาใกล้เคียงกับตัวรุ่นที่เป็นรองท็อปอย่าง VX นั่นเอง ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับตัวแผ่นกันกระแทกที่ด้านล่างด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวล้อนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กไซส์ขนาด 18 นิ้ว พร้อมกับตัวยางมิชลิน 26570 R18 ค่ะ และความพิเศษของคันนี้นะคะ เขามีชุดแต่งมาด้วย นั่นคือตัวกันโคลนนะคะ แล้วตัวคาลิเปอร์เบรกมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ และความพิเศษของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นคือมีไฟส่องที่บันได พร้อมกับไฟที่ scuff plate เขียนว่า Land Cruiser และไฟโลโก้ส่องพื้น ตัวหนังสือ Land Cruiser มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็จะมีโลโก้ตัวอักษรคำว่า Land Cruiser และ Toyota อยู่ตรงกลางอย่างนี้นั่นเอง ส่วนฝาด้านท้ายนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้เขามีการแบบแยกเปิด 2 ส่วนนะคะ นั่นคือส่วนด้านบนที่สามารถเปิดเฉพาะกระจกตัวนี้ขึ้นไป เพื่อให้เราสามารถวางของหรือหยิบอุปกรณ์พวกนี้ได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเปิดฝาท้ายทั้งบานนั่นเองค่ะ และในส่วนฝาท้ายนะคะ ด้านหลังตัวนี้มาเป็นแบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกไปนะคะว่ารุ่นนี้เป็นแบบ 7 ที่นั่ง ในส่วนของแถว 3 นะคะของรุ่นนี้ ปรับไฟฟ้าที่ด้านท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถจะปรับทั้งคู่ หรือจะเลือกปรับเฉพาะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวปลั๊ก AC 100 ที่ทำให้สายแคมปิ้งหรือสายออฟโรดเข้าป่าเข้าเขาเนี่ยบอกเลยว่าหุงต้มตรงนี้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นแบบ two-tone นะคะ คุมโทนระหว่างสีดำนะคะ เล่นกับตัวเบาะที่เป็นตัวสีน้ำตาล ซึ่งตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่างภายในห้องโดยสาร ให้ดูปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของออปชันอื่นๆนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าแล้วนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็เป็นระบบตัวใหม่ของทาง Toyota ที่ลดการสั่นสะเทือนเวลาที่ขับขี่ในรูปแบบของการขับแบบออฟโรดนั่นเอง สังเกตไหมเวลาที่ขับขี่นะคะ เวลาที่ลุยทางลูกรังเนี่ยพวงมาลัยจะสั่นใช่ไหมแต่ถ้ามีระบบตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยพวงมาลัยจะนิ่งมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ คันนี้มีตัว Head Up Display ที่เป็นจอแสดงผลแบบหลายสีเข้ามาด้วย และอีกอย่างหนึ่งของตัวกล้องดิจิตอลหรือกล้องมองหลังแบบดิจิตอลนั่นเองตัวนี้ก็มีมาให้ครบค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้มีซันรูฟนะคะ ลูกค้าสามารถกดใช้งาน และเปิดกระจกด้านบนแบบนี้เพื่อรับอากาศดีๆ ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ถ้าคุณลูกค้าไม่อยากจะเปิดกระจก สามารถจะเปิดแค่แง้มออกไปแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยการ ปิดกระจกเข้ามานะคะ และก็สามารถที่จะกดปุ่มอัพขึ้นไป เพื่อที่จะยกระดับของกระจกขึ้นไป เพื่อรับอากาศแค่บางส่วนแบบนี้ก็ทำได้ค่ะ และในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้า ซึ่งเบาะของผู้ขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง 10 ทิศทาง พร้อม memory ตำแหน่งได้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะ และในส่วนของผู้นั่งโดยสารด้านข้างนะคะ สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางค่ะ ในส่วนของ Entertainment ด้านในนะคะ ขนาดจอปรับให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นด้วยขนาด 12.3 นิ้ว เป็นแนวระนาบเดียวกันกับหน้าจอ display ขับขี่ เพื่อลดการละสายตาขณะขับขี่นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ระบบเครื่องเสียงยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง JBL 14 จุดทั้งคันเลยค่ะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์แบบแยกโซนมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตัว Nano EX มาให้ด้วย นอกจากนี้ระบบตัวรถนะคะ ยังมีตัวกล้อง 360 องศา พร้อมมุมการปรับองศาให้ดูลักษณะของตัวล้อมาให้ด้วยนะคะ Toyota Land Cruiser 250 ZX คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ ขับ 4 แบบ Full Time ในส่วนโหมดของการขับขี่นะคะ ก็จะมีทั้งโหมด Sport Normal และก็ Eco ทั้งนี้การขับขี่แบบขั้นสูงนะคะ ก็จะมีเพิ่มโหมดการขับขี่แบบ Deep Snow Mud Sand Dirt และก็ Auto ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะคะ นอกจากมี 4 High 4 Low เหมือนรุ่นปกติแล้ว ยังมีตัวปลดล็อกที่เพลากลาง และปลดล็อกที่เฟืองท้าย และยังเป็นครั้งแรกนะคะของทาง Toyota ที่มีระบบปลดล็อกกันโคลงเหล็กด้านหน้ามาด้วยค่ะทำให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น เพียงสัมผัสแค่ปุ่มเดียว และถ้าจะดูให้ดีดูให้ชัวร์นะคะ ว่าเป็นรุ่น First Edition หรือเปล่า ที่แผงข้างประตูนะคะ จะต้องมีปั๊มคำว่า First Edition และตัวพรมนะคะ มาพร้อมกับปักอักษรว่า First Edition มาให้ด้วยค่ะ เป็นอันว่าครบเซต First Edition นะคะ สำหรับความน่าใช้ของซีรีส์ 250 นี้นะคะ นอกจากใช้แพลตฟอร์มเดียวกับซีรีส์ 300 ที่เป็นแพลตฟอร์ม GAF แล้ว ยังมี 5 ข้อหลักๆ ที่สาจะสรุปให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นในการของปรับปรุงเฟรมตัวถังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และมีการปรับปรุงของระบบการสั่นสะเทือนขั้นพื้นฐาน และไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งงานด้วยสวิตช์ควบคุมกันโคลงหน้าที่โตโยต้าเลือกใช้ครั้งแรกนั่นเอง และพวงมาลัย power ไฟฟ้า EPS สุดท้ายแล้วนั่นคือระบบการปรับปรุงของฟังก์ชันการขับขี่แบบ Multi Terrain Monitor และ Multi Terrain Select Mode นอกจากนี้นะคะ ใครที่ชอบความเป็นพิเศษของ First Edition รุ่นนี้แล้ว ที่ผลิตมาเพียง 8,000 คันทั่วโลกเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเป็นหนึ่งใน 8,000 คันนี้ รีบมาหาเราได้เลยที่ TPM Motor Import Car ที่สาขากาญจนาภิเษกได้เลยนะคะ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TPM Motor ด้วยนะคะ รอบหน้ามีไฮไลท์รถรุ่นไหนมาเปิดตัวอีก รับรองเจอกันแน่นอนที่ช่อง TPM Motor ครั้งนี้สาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ